สวัสดีนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนคุณฝันถึงอะไรครับ คุณเชื่อหรือไม่ครับว่าความฝันนั้นอาจจะบอกเหตุล่วงหน้า หรือบอกอนาคตเราได้ การทำนายฝันตามโบราณนั้น สามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตล่วงหน้าได้ ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละคนนะครับ เรื่องที่ผมพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ฝันเห็นคนรักเก่านะครับ ถ้าคุณฝันเห็นคนรักเก่า ทางตำราทำนายไว้ว่า คุณกำลังจะหมดเคราะห์นะครับ จะพ้นจากทุกข์จากโศก อาการเจ็บป่วยก็จะค่อยๆหายนะครับ ค่อยบรรเทาลง การงานที่คิดไว้ก็จะสมหวังนะครับ คุณควรหมั่นทำบุญกรวดน้ำนะครับ หรือถ้ามีบุตร บุตรนี้จะเป็นหญิงนะครับ แล้วก็จะได้ลาภลอยโดยไม่คิดมาก่อนครับ ส่วนด้านการเงินนะครับ จะมีความก้าวหน้านะครับ ไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับ จะมีคนนำลาภ นำสิ่งของมีค่านะครับนำมาให้นะครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งกำไรนะครับ มีเกณฑ์อาจจะได้ขยับขยายร้านนะครับ ขยับขยายธุรกิจของตัวเอง ด้านความรักนะครับ คนที่โสดอยู่นั้น คุณกำลังเจอความรักครั้งใหม่นะครับ ที่ถูกใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความวุ่นวายอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิดนะครับ เลขนำโชคนะครับ 9 2 5 4 อย่างไรก็ตามนะครับ อนาคตไม่มีใครสามารถรู้ได้หรือว่ากำหนดอนาคตของเราได้นะครับ ดังนั้นเราควรระวังนะครับ เรื่องการใช้จ่ายนะครับ หรือการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมนะครับ เพราะสิ่งที่ไม่คาดฝันนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เสมอนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ